หนึ่งนาทีกับกปถ.
สำหรับผู้ขับขี่รถยนต์ปัญหาที่ร้ายแรงที่สุดขณะขับรถก็คือปัญหายางระเบิด ซึ่งสามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้และหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุร้ายแรงที่อาจจะเกิดขึ้น ถ้ายางเกิดการระเบิดเพื่อความปลอดภัยของผู้ขับขี่และผู้โดยสารภายในรถ รวมไปถึงผู้ร่วมใช้เส้นทาง ผู้ขับขี่ต้องควบคุมสติให้ดี มองกระจกหลังว่ามีรถตามมาหรือไม่ จับพวงมาลัยไว้ให้มั่นคง ถอนคันเร่งออก ถ้าถนนโล่งค่อยๆปล่อยรถไหลไปจนเริ่มชะลอความเร็ว ห้ามแตะเบรกแรงเป็นอันขาด เพราะอาจจะทำให้รถเสียหลักหมุนได้ สำหรับผู้ที่ขับรถยนต์เกียร์ธรรมดา ห้ามเหยียบคลัตช์โดยเด็ดขาด เพราะถ้าเหยียบคลัตช์จะทำให้รถลอยตัว และบังคับรถได้ยากขึ้นอาจจนเสียหลัก ห้ามดึงเบรกมือ เพราะอาจจะทำให้รถหมุน เมื่อความเร็วลดลงพอประมาณแล้ว ให้ยกสัญญาณไฟเลี้ยว แล้วนำรถจอดทางซ้ายมือเพื่อความปลอดภัยครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม